คือเป็นเป็นแฟนใครเลยเด้อพูดนี้ไหเป็นแฟนไอ้ตู้นี่เจ่งเหรอไอตู้นี่จับมือกันจับมือกันจับมือกันนิ้วจมือแล้วจมือแล้วเห็นบ่เห็นบ่โอ้ยใกลกัได้กัได้ห้ามเขาใกล้ไอตู้อ๋านี่แหละสุภาพบุรุษสุดละใจดีสุดละเขาจะโปรโมทมาแล้วเด้ออ๋อสบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องตู้ฮิลล์ชาแนลเนาะวันนี้ตู้มาถ่าย MV เนาะเป็น MV เพลงของ ไอลาราคการนมสมบัตินั่นเองเนาะอันนี้มันทีมงานเฮาเด้อนี่นุมสมบัตินุมแบงค์นะก็มีหลายคนอยู่ในทีมงานเฮาโมนี้ลุยกันทั้งแต่สวยกันเลยมีเจมยูโน่นำนำมือกองหนี้คือไอลาเนาะเพื่อนก็บอกว่าฝากเพลงใหม่เด้อเพลงใหม่ของไอลาวันสันเดย์อยู่ในคลิปตัวนี้มันได้พากอาเนาะเพราะว่าติดลิขสิทธิ์เพลงนะก็ต้องได้พากอนสองคนก็มั่วมอยกันเรื่องว่า มีเพลงใหม่ไอลาก็บเกาเพาะว่ามนนี้ใใดีใจแห่งได้ตูฮีโร่มาเป็นนักแสดงในเอ็มวีให้และตูกระบอกไอลาว่าปก,กติตลอดที่เวลาที่ผ่านมาไทายจะเป็นพระเอกตลอดเนาะโบเคยที่โบเป็นพระเอกจากเชื่อแต่เอ็มวีนี้ม่นโบเป็นพระเอกเนาะแต่ว่าระยาตนางเอกได้ <c oughs> น้อทุกคนเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศทั้งหมดเนมาให้กับทุกคนได้เบิ่งกันว่าในเอ็มวีนี้มจะเป็นยังไงในจะไนเน่น้อทุกคนเนาะ อย่าสิเอาไปเบิรงนทุกอันเลยไปเบิรงกันเลยศิลปินนะอะไรศิ<อ>ลปินเ<อ>จมยูนโนเนาะเจมยูนโน,น,โนเป็นมือกล้องมาเลยผมมาได้บมาห้องเพลงว่ะขับจอบขับจอบมาเอาเงินได้ใส่มาหางเงินเลยเอ่ะอันนี้เป็นอันนี้ผมกลับดิเลยผู้ซอยเนาะอ่า <c oughs> เรียบร้อยแน่นแน่นทีมง,งานเขาเรียบง่ายดิ นี่บรรยากาศห้างกันออกซีเลยทุกคนบรรยากาศห้างนี่เลยมีเล่าอะไรแก่หวะอ่ะตอนนี้แมนเฮอกลกำลังเดินด้วยท่องเนาะทุกคนหลังจากที่ไทยเมื่อกี้ไปแล้วแต่ลืม ลืมถ่ายเบื้องหลังให้เบื้องเพราะว่ามันมันมีเสียงเพลงเนาะมันติดลิขสิทธิ์กันเลยบริไทอาหารมาในกโอ้โหไข่บำรุงนะเมื่อคืนนี้เจมยูโนจัดเต็มเนาะเน้นเน้นกะเพรากะเพราเนียมามาแล้วมาแล้วถอดหมวกแล้เอานส่องใช้มากินเผาน้มกันหด้อไงนานเราอยู่กันแบบชิลๆเลยสอไข่ดาว ถ้าชอบเราไม่ชอบแขเราบ้างเหรอโอ้โนางเอกฮะกินคนเดียวเลยข้นคนเดียวไปคนเดียวมาตีสห้องเทียนหองเทียนไป กากับชิวๆดีเนาะมินิมินิคาเฟ่เป็นชิวๆไปเดี๋ยวเขาจะไปต่อสถานที่มีอีกสถานที่นะทุกคนเนาะเดี๋ยวสถานที่ต่อไปบอกว่าเซอร์ไพรส์เลยเนาะเป็นแบบกระท่อมเลยเป็นตุ่มเลยทุกคนอันนี้มันสถานที่เฮาเนาะเป็นดูแห่งที่สองเลยนะไทยเตี้ยเนี่ยโอ้เชียเอ๊ะโถกระป๋องซ้ำเหมือนันกระดูกจักซี่เห็นหมดเลย เบียพอกินข้าวนะเบียเลยบ่เนี่ยเียพอคนพอเมื่อพอกินเบียร์ม้แนองก้วยวด้ตุ๊ก้กวม่พอเราจัดเลยสองังสองลังนั่นน่นเี่ยามเกลีวได้นีมห็น่เขาเกียวเน่นี่เห็นี่ะนี่ผู้บบาที่ถือขกอกเลย หักหักอกในเอมบก็ได้ชีวิตจริงจะหักก็เพราะาบงก์่าจะเอาทางไอตู้ก่อนอยได้แมนเอาสอยตอนซักสอยอยู่ในรถเตรียมไว้แล้วแมนไปเขาลองไปจัดกันยู่หันเบิรงจกันเลยวันนี้ไม่ยม่บม่ไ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 ม่ก่ไม่ไม่ไมไไม่ไ่ไม่่ไม่่ เฮ้ยเกี่ยมกันนะคัทุกคนเรับทุกคนสิสุกน้ำแบงลงเลยลองคิดตรงนี้ไปเฮอยู่จะมาเล่นกันก่อนเด้อไปนั่นกันก่อนเกี่ยมมันจะเปียกเลยเอ้ยเกี่ยมจะเปียกเกี่ยมจะเปื้อนเลยนี่นี่แหละมาเลยหลังจากที่สุกแบงลงแล้วก็หลังจากสุกแบงลงแล้วก็สุกนางเอกลงหักกันลายไปยุน่วมกันเลยซะ มึงนุ่งเองนุ่งเสื้อสีขาวเอกพอดีเลยโ<ช>อบเนี่ยนะเรียบร้อยเลยไม่เอ,เอกอะอแบบอยู่คนละบวกเลยเให้สองบวกเนาะให้เลือกเอาใครจะเอาบวกเลยเนาะเ <c oughs> ชลบวกนี่หรือว่าเชลบวกนี่แล้วก็ยังมีน้ำอยู่ข้างบนอเลยนะอ๋อทำไปครัวได้ไอชั้นโอ้อเป็นเป็นน้ำซนะสนเนาะเป็นครัวค้นควาปั่นปลาซักเลยนะโอ้ทเป็นน้ำซะส่วนคิดตูมเดียวมันสิ นุ่มแดงเอาไปทาหนอกท้านาเลยน้อยเนยเขาลิ้นได้ไหมวะลิ้นเหแต่ไม่ลิ้นเขาลิ้นเนี่มงานเขามันจะเปลี่ยนมันจะเป็นหนทางกันนั้นแล้วมันจะมีแบบยามฝนเนี่ยนั่นรถแก้วกับขี้พานมันจะเป็นบวกเขาก็ไมลิ้นขี้ดินไปก่อขี้ก่อขี้ตกอย่างนี้ีระมิดเขาเป็นพีระมิดเด้หวนคืนอดีตหวนคืนอดีตวันนี้จะได้หวนคืนอดีตแท้ๆไปลิ้นแล้วก็ะเทกม่อะไรจีไรแต่ยังน้อยเขาอแตนเต๋อบาด ฝนตกกับแรนตเตบ้านเป็นเรื่องปกติพวกอะไรกันฝนตกแห้งเตบ้านแบบขี้ตมนะตอนนั้นนะแบบมักรีนขี้ตมเด้เทากับแรนเตบ้านแรนเตน้ำใส่กันนะเป็นไข้ก็มาเขามีมาลองลองอะตอนถึนล่องเช็ดเอาอะไรบอสแมนแมนแมนอาเะไรอะไร จัดเลยไปเอ,อกจัดทาดดนอนเราหละทยรถก็กแ้กแน, <มา S 1> น่นมาเอาเสกคอมาจะ,จะขับเลยได้ดูจะขับเลยได้อได้ไเอาสกคอมาเะแบบไตแวปกันละมีแก้วละมีแก้เราละก็ได้แตะวินเลยขนมเน่ เเข้าใส่ล่หนยังกินยงเข้าเข่าเล็กันีกนไตอนนี้นะทุกคนอัน เอาทายกันเองนี่แบบแบบไอ้ไน้องนะแบบครอบครัวนะอันคนจับแฟงนีต่ตากแดดอยู่นะ,ะจับจับรีเฟกแล้วแล้วก็อันเข้าไปเป็นเแบบทายทำต่อตอนนี้ก็เอาเป็นทั้งผู้ดื่มเป็นทั้งตะก้องมา,งาเองเอาตะก้องกับไปกินเบียร์แล้วบนางวันนี้เนาะ <laughs> นี่เนาะทุกคนเป็นอะไรก่อนตอนนี้เอาหนีทายทำกันจังไลยเนานะ เอาแต่มาังจากเองค่ะแม่สว่วน<อ>คนางานกับพี่เขาจะมาไว้พี่เขามาไว้พีอืมอันเขาจะยั่นแบบแบบอันถึงเดืนนะเขาจะโอ้แบบเป็นห่วงขนาดไหนทีมงานเป็น <ๆ S 1> ห่วงจริงอยากนางเบิร์กแม่บอกมันอันอยู่รถท่าวเขาจะบอกให้มาอยู่รถท่าวสัตว์ภสิีเบิร์กรับมือกล้องไปใส่นีอยู่นี่อ๋ออยู่กล้องอยู่พี่วะอยู่ไกลๆใช่ เอารมณ์ไก่เห็นนะไม่เห็นเห็นอยู่เราไปเซ็เห็นแต่มือจับรีเฟกเหมือนกล้องเซ็นาะอ๋ออ๋เป็นเอ็มวีที่แบบอืมสบายสบายคนจับรีเฟกอ่ะนะทุกคนซากนี่มันซากแบบ บิวอารมณ์สุดมแบงให้ๆแล้วทุกคนเจมก็มาปลอบใจนะบ่เป็นยังบ่เป็นยังบ่เป็นยังผุนวาบ่เป็นยังกินเบียร์อกครับบ่เป็นยังบ่ตายบ่ตายผ่นวานางเองนี้ไปกับอ่าตัวฮีโร่เลยเรียบร้อยเนี่มันเอาเบียร์มาเบียร์มาผุนวาบอกว่กินพอแล้วพอแล้วพอแล้วนุ่มเจมบอกนะบอกนะกูจะกินนะผันหวาแบ่งให้อะลาก็ให้มันกินก้อนให้มันกินให้มันกินมอมมันมอมมันนะมือกองกระทาย

สวยนะไมไม่ไ <Barn> ม่เจาะก้เจาะกก่อนกามก่อนเจาะเอาน้ำตาเจาะอ่อนเจาะอ่อนสีนาก่อน ฟุ้งไฟฟุ้งไฟอแต่ว่าห้องไห้ฟุ่ไฟเลยเลยรถขีวิทย์ไปได้ไปตูได้เพราะบนนึงที่เจ้าเอาตนไอตู้ีรถไปไวๆเลยนะกำลังกำลัลงกำลังลักำลงกำลงกำลังกำลำลักำลังงงลังกำลังกงกำลังกำลังกำลลัลังอไ้ล ไอ้ตู้ขี้ไปเลยจ่อเลยที่สั่นมันจะได้กลับมาอีกเลยนี่ใครอีกวะมันขี้ไปอีกขี้ไปไปเลยเฮ้ยเขามีเฮามีขาครูแล้วทุกคนขาครูแล้วเซ็นสัญญาขาครูมาปีกินเหล้ากินเบียร์เอาไหมกินเบียร์เออได้กินฟรีต็ได้วูฟรีอยู่แล้วกินทุกมื้อเลยทันปีว่าเอาเจอกันสั้น เฮ้ยคิดไปเชฟยู่บนนั่นเลยแล้วเป็นเพลงสี่นาทีมันจีนมกิดไปเชฟยู่บนหนองน้ำคนละอือแล้วแต่แล้วแต่สตอรี่เอาคันว่ามันได้แล้วโอเคเพราะว่าจะชิบยได้กลับมากลับมาทายแก้แก้คืนมันจะช่วยได้แก้คันคันมาอยากให้แบบครบก่ะกระถายโอ้ตาเจเย้ โอ้ oh, มันมาแล้วมาแล้วโอ้ไปภาคเหนือโอ้เย้พูดที่คนมีกาคนมีกามาแล้วไงมาแจสตุยปสตุยมก้ง

แบบป็นคนที่ว่าได้นางเอกไปเนาะได้เป็นเป็นใเปลี่ยนไปเด๊ดังเลยเพลงแรกเออเพลงแรกเลยนี่ที่ว่าเป็นเป็นตกกงเลยพระเอกตลอดกาลโอ้โหโบ้หู้ไว้เช่นเดียวกันอันนี้เลยเพลงเพลงเฮาวไม่นี่นี่ปกติที่ทายเพป็นไงวะแต่คนนี้จิตว่ะเออแอบแย้งนี่อะไรเอาเพลงไม่หวะ เออตอนนีอกำลงใส่แล้วเป็นรถตำรสาวเว้ยตะเซ่ที่ไหนได้ยินควมามานตลอดโซนนี้โอ้ยบ่ไปอ้สมบัติมาแล้วอยืแค่ตูหานแเจ้ซ่อนแจ้งว่าว่าสามคนลุยแค่ลุยเบาฉันบ่าแต่เจ้ามาเลยแล้วตัวหอนเอ้าโอ้ยก็ยังก็ยังเมียนักพุ เดียวอทุยอกคนม้อน่กินอปะาน้กินแย่กินแทบจะเมาแล้วายไปนกินไปน้ำนะทาวอเยวอสมบยก็เฮ็ดคีบเออ้เฮ็ดคีไดอยไปเลยเยอาเ่ง่อยออเนอนี่งนหม่นจีอันนี้นังส่งไรนี่ส่งฮีส่งย เขียนไหนปี่โอ้ไหนส่องไหนนี่สองไหนนี่อันนี้ส่องไหนนี่ในวันบิ๊กแข่งขากสาวกว่าซ่องมานะปูมูทางสบายดีเลยเออสบายดีสบายดีสบายสบายทุกซ่องเลยสาวกว่าซ่องโอสบอโอ้สบายดีแมนเทเลยหามาจะลวงวระงไปสอทิศปอไปดนเถอวะ ไปไปเที่ยวไปถ่ายคลิปอ่ะไปถ่ายคลิปอ่าอยู่แบบถ่ายคลิปกับเพาอยู่มือบ่อนอาวเธอไปฮอดไปไปขไปซอดอุดมไซบ่ะแม่ไปอุดมไซอ๋ออุดมไซก็ไปสวยนิดตัวนะโอ้ยโบโซนเว้ย์ไอตูวมีผู้สาวหลายโมมีคัตเตอร์ไอไอไปได้หมายถึงว่าหมายถึงว่าไอมีเวลาไปนะไปได้ได้โอ้โบโซนกันโบโซนกันก็โมละเดยชุดกอนเพยุปจำประซักสองทีขึ้นมาเวียงแป๊บหนึ่งน้ำจีทว่อมยูก่อน ไปขึ้นเป็นหนึ่อตตอบานนี้ที่อยู่นี่ชิโบะไปแซนโอ้ข่าโวยหลอกไปหลอกมาเมื่อใดไปไทยซนกันไหมเขาไปไทยร่วมกันได้เข้าไปไทยร่วมกันเพราะคุณสาวไอ้ตู้ลายนะทุกคนเออบ่มีมีแต่น้องมีแต่น้องห่างมีแต่น้องห่างชิบะไทยพวกน้องห่างเยอะทุกคนี๋ยวพอดีเดี๋ยวปากตากระเ้ามาเลยฟ้ามาบ้างนึงนั่งเอกนี่วะเออโอ้นั่งเอกไปแปะน้ำค่อยไหนเพราะว่าตะกงคิดคิดหวังกับปั้นแบงก์เราไปน้ำค่อยเลยนะเออ ชีวิตชีวิตละครสวิตละครอันนั้นมันเป็นละครจ้าโอเคโอเคละครแล้วเน่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามแล้วก่อนว่ามันเป็นความจริงมันมีมูลมั้ยนี่ใช่ใช่ของเราเนี่ยทุกคนตอนนี้สาสตร์คนนี้เงียงเบอร์เนาะนางเอกเปลี่ยนสุดเรียบร้อยแล้วเนาะเปลี่ยนอีกไหมแนะนำซื้อไหนนะนำซื้อไหนซื้อน้อยเด้อซื้อน้อยนะทุกคนหลงน้ำทาหลงน้ำทาเนาะอยู่ในบทคือเป็นเป็นแฟนคนไหนเด้อพวกนี้ไหมเป็นแฟนไอตู้นนี่สิ่ก่ไอตู้นี่ จมือก่อนจมือก่อนจมูกกันนอ้วจมูกแล้วจมูกแล้วเห็นบ่เห็นบ่โอ้ยแก้ได้ก็ได้ห้ามเขาแก้ตูอ่านี่แหละสุภาพบุรุษสุดละใจดีสุดละเข้าจะโปรโมทมาแล้วเด้เขาโปรโมทมาละบิ่งนู้ดสุหน้าตายแต่ละคนอันนี้แบบรอเยอะแต่แบบแบบทรงแบบคนโหดอันนี้ก็บรอเทพเลยนี่บัวได้บัวได้นู้ยเผชิญสุภาพบุรุษแต่ละคนเอ๊ะ ทรงโจนเออทรงโจนวัดนี้ตรงคนแบบนี่นี่นี่แบบนี่เนี่ยนี่แบบสุภาพนี่มันต้องแบบนี้ทรงพระเจริญด้วยสักไทยแล้วนทรงพระเจริญก็มานี่ทุกคนเบังนู้นี่คอนเซปต์ของไอ้ลาเนาะไอ้ลาบอกว่รแบบนี้แต่ว่าเขาเป็นยังตามบทเนาะทุกคนเขาก็จัดมาแบบนี้ โลเคชั่นนี่กะซนี่แหละเอาวสมบัติสักมาแม่สมบัติกือักว่เขาเารานที่ได้ได้ปะได้ได้สักได้แต่ว่าบค่อยโบค่อยมัดกันวะเน่โบมักมักไปซักเออมัไปักเนี่ยักเนี่ยนอ๋อมัดมักไปักเขาเห็นวะสักไรโบโบค่อยปาไหนเออมักสักเนี่ยเป็นไรกูมั้าเขาน เนะองน้บ่ยาดเเมปอูแบงปอบเดียวเห็นบ่ไปเลียนสุตรดมกันบ่ได้ตีบ่ดมมาดมมาขห้องนกูยาได้บ่ได้บ่ได้าเลียงสูตรดมกันบ่ได้ได้บ่ได้เลจมือเราเดือนี่มาสามหมื่นบาทกดเสยวยอไรอนไี่ะไีวะเพราะตัวไซน์สิ่งคือมันนั่นคือเลยคือล่ะ อ่าจะเป็นเลขอ๋อใส่มาใส่กับเมาบอลนี่แหละโลเคชั่นไอตู้แหละไอตู้กูนะโอ้โหก็ไม่ให้ตู้เนี่ยก็ไม่ได้ตู้แล้ไอตู้เรื่องเมาหน่ะบอแมนบอแมนเรนเจอรแมนเจอรแมนเออบอได้บอได้ไอบอได้มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้หือเ่าบอได้บอเมาได้มื้อนี้นี่แม่นี่แม่นี่นี่นี่จากเรานี่จากเราเห็นบอเห็นบอเห็นบอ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 มึงทะเลนะบอได้บอได้บอได้ หมสุภาพหมสุภาพหมดได้นี่นี่จากเราเดี๋ยวนี้นีจากเรานีไปนีไปนีไปบอกผมเลื่อกันคมีเลยคอยเป็นคนสุภาพเลยสักหลอกสักลายปนกันเาน้น้แนะนำยังนไนให้รให้บอกทุกคนทุกคนกบไปไปสูตรนี้เลยส่สูตรนี้จีบตลอดเลย แบงค์มีหุบค e e. okay okay. so oh ู่เเออแบงค์มีหุบคู่เอ้าเขาเขาก็มีตัวเขาก็มีเลยเขาก็มีเลยเขาก็มีหุบคู่กันเลยเออมีวีดีโอคู่เลยคิงนี่คิงมีวีดีโอคู่เลยทุกคนมีวีดีโอคู่เขาไม่มีวีดีโอคู่เฮ้ยมันมันกลายช่างสิบนาทีแล้วทุกคนเออทุกคนนี่แหละเวลาเจอกันมันก็สิบนาทีนล้วใ่ไหละแบบอืม เอาเดะเดะเอ, <c oughs> อาเอา <c oughs> จากซองเลยเอาจากซองจ <c oughs> ากซองโอ้ทุกคนอ่ะทุกคนคถือว่ามอนี่นี่ก็ับทายกันมาแบบตั้งแต่สวยเนาะจนจนชีแรงละจนชีคำละ <c oughs> ลก็คือว่าจบไปได้ดีดีเนาะมอนี่เนาะสำหรับเพลงฝากคนติดตามด้วยเจ้าเพลงเพลงเพลงอัเพศวะ เอาเพงตัวเองเพลงเพเองเพลงตัวเองบ่ชื่อซื้อเพลงละเมาให้ตายอ๋อเมาให้ตายเพลงเมาให้ตายทุกคนเด้อครับออมันมันต้องเเป็นเลขแปเดี๋ยวไป l o c a t i สุท้ายทุกคน บอลที่ว่าเอกกับนางเอกทักทักกันทักกันตอนนี้มิดใชบึงบึงทดหลวงสติงอ่อไปบึงทัดหลวงอยู่นี้ต้องเติมสติงเนาะจังยูไก่แห้งโอเคลอร์ทุกคนนี่นางเอกไปก่อนเลเดนเอกันไอมนนนาเด้อไอมนนาี่เม่อไนเนาะไอมินนาเรา่วมาไทยให้คอยเราเซ็นสัญญากันเลเนี้ กาไดิเรีกเ็จัน่ยแล้วเป็นเวลนั่นแล้วเยายนแงก่อลไปหาแป้งกาลกไปหาแ้งกาก่อนไรอะไรปลากันละเด้เห็นบอทุกคนที่แลชีวิตจริงเราเป็นแบบนี้แหละทุกคนเห็นบอโปเท่าไหนะเห็นบอย้อมข่อยมึดมือจังไหนวัาสหาแป้งเรเนี่ยโอ้ตายละเล่นก็ เล่นดีกเลก่กินเล่นดีกวนเนาะเาสันเเอันนี้อันนี้อันนี้คือเพลงแรกเนาะเพลงแรกเพลงเดียวที่เป็นตกกงเลยบอกให้เดอบอได้บอได้บอได้ปกติก็เป็นตกกงหจริในหนังละบอปกตินี่แมนบเป็นแบบนี้นะเอมกเื่อกี้นี่แหละต้องะ อ่าทุกคนอ่าทุกคนสำหรับวันนี้แมนสองคนเฮาเนาะแล้วก็ทีมงานทั้งหมดแมนในไทยเป็นทีมร้อยแล้วเนาะทุกคนฝากขอบใจทุกคนที่ติดตามขอบใจทุกคนที่เบิร์ขอบใจทุกคนที่กด subscribe เนาะทุกคนฝากติดตามมีเด้อโดยเราจเจอกันบ๊ายบาเด้อกับเพลงมองเห้นไต้เ้ยทุกคนเด้อเราเจอกันสำหรับคลิปนี้อีพีนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายเราเจอกันใหมนอีพีหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย